ดีแม่พะจาวติสะแมและนำเอเกเอโล โตเวลาดิแม่ปูแต่ละสังวัดแต่พระธรรมและปุงนำอยู่พระเจ้า ดีแม่โมเป้แหละเกือรอบรอความสำคัญละพระธรรมและปุงนำอยู่พระเจ้าแม่สละไปเวลาละสังวัดแต่พระธรรม เยอะๆต้องอาปะมาพระเยซูแหละปุยมาตะไอเบื่อผสมปะแต่นงมาไอเบื่อปะอาปะมวยปะมาพระเจ้า นี่มาเซนดาเอดอละตออาเซมและตระหนักมาพระธรรมและปรุงเนมอยู่พระเจ้าให้ เป็นผสมปะไอละและปูเอเอเสเสาปะสมเสาปะตอกเสลัวแต่เข้าใจลัวแต่ยุ่งพระธรรมและปรุงเนมอยู่พระเจ้า เมื่อเซนนอกกษะเหพระธรรมเปิงก็นำเอามาเปศึกษามา พระธรรมทิโมธีหลังแหละพระธรรมติทิโมธีบทละอวย ก็มาละลวงเปิสำคัญติและลวงและตอกอูอะไรปะนึงในกษะ ก็มาครอบครัว ปุยนายพระเจ้า ครอบครัวปุยนายพระเจ้าสมาตอกมือและแลนดิแม่ปูแต่หนึ่งพระธรรมประเพิกพระธรรมเอหนึ่งและหนึ่งพระธรรมติทิโมธีบทละอวยพอกระเป้าเวลา บทเป้าขอผ่อนพอกระเป้ามาอาถอย อาแกตโอญสเลนสโลแต่หอยเคปะ ภาษาให้หนังสือให้ละปะ กายมาตอกให้ ดาโตเลนสโลหอยเคปะโอ้ หนังสือระโปให้ตะเกือป้ายุงตอกสมควรปุยในครอบครัวอยู่พระเจ้าอยู่อาโอเอ ปุยในพระเจ้าเสเอ็มาคิดจักอยู่พระเจ้า เปิดไอมลอบ เอ็มาคิดจักเสเปิดไปละปุงหนึ่งอยู่พระเจ้าเกือเอาตอนเอามัน ละปุงโดหนึ่งละลวงระพอมเจือเอมาเนิมประละแล แกแต่ปปุนเกีย เอ็มาตอกให้พระองค์เจ้าเปลยที่แต่เป็นเนสอางปุยปละเต และปุพระเจ้าเปลยที่ที่แต่ละปุย มาปะโอกาผิดที่เจือนำ โมเตปดาพระเจ้าโลยุง ปุยครอและล่วงละปุยครวยเมือง ปุยประเตอังระพ่อมแต่หนึ่ง พระเจ้าเกื้ออาหอกรับหยุดสักแต่หนึ่งเมืองมาลอง บทเป้าขอตี และผู้พระเจ้าอาสโตต่อให้ สมัยละกันร้อยจุไอให้สกายงอนเปิดละเประพอมเจื้อแต่ หนึ่งปะอาพีจุปุยไหล มาสยุงตำละปุงเพิกตอมพิงกอกพิมพ์เร่แต่ ละปุงเพิกตอมตอกเสมาปะหอยนำหนึ่งกันและโกละเอียงโมปกอจุปุยไหล ระพอมยุงไอตีแต่อยู่โมเซไอกุกล้องตอกเน ปุยปะลอกแร่สงองหอ ปุยโมเซสะคางปุยโอเหาะ สขาดปุยโอเหยาะเหยาะเอ็งละปุแต่ ขาดระปุยโอสมปอนเอ้งอนยันได้ละโมปะกายระพอมเจือมาไอยุงละปุงนึม พระเจ้ามายุไอโมเส ละผสมปะปอนปุยละสมละปอนปุย ดาไอยันเดมาพระเจ้าหนึ่งโหโอ้ยเหมาะไปอยู่พระเจ้าโครนเจือมาตื้อปะไม่ ไม่เต้าปุยไม่มาปโอไม่ติเจือนำ ปังมาไม่สมปอนมายันดีแต่หนึ่งพระเจ้าหนึ่งโอ้ยโครนเจือ ละปุงพระเจ้ามาระซอมแบบวอนปุยเกือเฮาไอเซ่เป็นเปิดปุกกระพอมพระเจ้า นี่ดีแม่พระธรรม ตอนให้แหละเปิเกือโร เอโร พระแจเปิงดอูโรปมาโรเปาโลละปมาทิโมธี นี่มาเซเฮียเริ่มนำมาร่งแหละมาโรความสัมพันธ์ส่วนตัวอยู่เปาโลแม่ทิโมธี อาแกเต้าเลงอาทิตย์หอยตะเขเปอ ดาตอเลงจะห้อยเถอะ อาแสโรหนังสือมาให้ภาษาหนังสือละ น่าสนใจแหละหนึ่งข้อเก่าระพรปะอูปะมาโรเปาโล เกี่ยวแม่และลวง เป็นใจปะมาโร เปาโลให้ทิโมธีนึง <coughs> ข้อเก้าระพร ข้อเก้าระพรมาเมื่อบาง ดาตอเล่นสหอยเคปโห นังสือระโปเอาระโปให้สเกือป้ายุงตอกสมควร ปุยในครอบครัวอยู่พระเจ้าอยู่อาโอเอ ปุยในพระเจ้าเสไอ้มานคิดจักอยู่พระเจ้าปะไอมลอบ ไอ้มาคิดจักเสปะไปละปุงเนมอยู่พระเจ้าเกือเอาตอนเอามัน มาให้แหละปะอาในกษะ พระธรรมปะ นำมาเปศึกษาในสงบกษะ มาอูโรและลวงเปิดสำคัญ มาโรและลวงครอบครัวปุยในพระเจ้า อูโรตก เกือป้ายุงอาจจะตอกสมควรประมาโรปุยในครอบครัวอยู่พระเจ้าอยู่ นี่มาเสีย ครอบครัวอยู่ ประมาโรปุยในพระเจ้าเนื้อประมาปุยในพระเจ้าคิดจักอยู่ เอ็ดมาอู้ฮาราติ แต่มวยที่มวยแหละเปิดน่าสนใจ เกิดเอโรยุประมาณปนมหนึ่ง ดาครอบครัวเข้มแข็ง จะจากให้ เตอเข้มแข็งรวมเบื้อง อายเจือเยอะตามเส ประมาเปาโลเยอะอูโรเกี่ยวแม่และลวงให้แหละยุโรมาเปิดสำคัญระโปโรละประมาทิโมธีกัน ดาต่อเล่นซอยเคปเปาโลอย่าอ้าง อายแสตุดแม่ละปะแต่หนังสือหรือมาลาสเกือปะยุงตอกไม้ประมาโรคุยในคริสตจักรครอบครัวอยู่ประมาคุยในพระเจ้ามาเมื่อประมาอายุ อู แล ปุย ไน พะจาว เอจ มาน คริสตจัก ยุฮ พะจาว เปอ ไอม ลอบ อัน เยมมา เซ ยะ กาย โร ข้อคิด ปะ น่าสนใจ คริสตจัก เฮ มัฮ โต นัก เกอ เปลย ปุย ความสามารถ แตะ นึง งอด นาย ละ แหละ คริสตจัก ยุฮ พะจาว มัฮ โต เกียว โต แม แหละ แม โอ มัฮ นัก เกอ เปลย ปุย ความสามารถ ตอก อัน ความสามารถ ปุย นึง กัน เพิก กัน ตอม แตะ ปุย ความสามารถ ปุย นึง กัน เล่นดนตรี ความสามารถ ปุย นึง กัน เกีย อา เกีย ละปุง ระโห แต่ละ ปุย เกีย เพิก ตอม แต่ ปุย เกีย แปน ปี พีญัน มา โร ตอก เซ แหละ คริสตจัก เฮ ครอปครัว ยุก เยี่ยม อู ฮอย ตละ ปะ มัฮ คริสตจัก อิน มัฮ อู ฮอย ละ ปะ มา เยี่ยมมา เซ เปาโล ยา ใจม โร ปะ มัฮ ทิโมธี เฮียน ยุง โร ปะ อู ปะ มัฮ เปาโล ละ ทิโมธี ที่ แม ปูด อะแหละ ลอ สองร้อยอยู่ เกา พร เมื่อ ปะ อัง เอ็ง มัฮ คริสตจัก เซ ปะ ไป ละปุง เนม ยุฮ พะจาว เกือ เอา ตอน เอา มัน เอ็ง มัฮ คริสตจัก ปะ ไป ละปุง เนม ยุฮ พะจาว เกือ เอา ตอน เอา มัน นปู อังกด เกือ เป งอด นาย มวย ไง อู ละเอ็ด ออย คริสตจัก เยื่อ ปุญ นึง คริสตจัก ปอง มา สู ใน คริสตจัก อักลัก แหละ ใน คริสตจัก เฮ มัฮ โต เกอ เปลย ปุย แหละ ตัว เซ เอ็น ลา ทะเยอะ เข้าใจ คริสตจัก เฮ เกียว โต แม ความสามารถ ยุฮ ปุย ดา สรุป ง่ายๆ แหละ คริสตจัก ปอ ปะ เอ้ย ปุย นาย พะจาว ความสามารถ ปะ กาย ปุย นึง ปะ มัฮ ความสามารถ นึง กัน เพิก กัน ตอม แตะ ปุย ความสามารถ นึง กัน อา เกีย อู แตะ จำเป็น โต โอเอ โมเส จำเป็น โต เอะ งอด โอเอ โมเส แปน เปอ ระ แล แปน เปอ สหุ ละการ เปอ ระ แล ตาม ปะ เข้าใจ อะ คริสตจัก เซอ เกีย ตอน เกีย มัน เบื่อ แก ระพอม รัก ระพอม ใจ ปุย ปุ แตะ นึง มัฮ โอเอ โมเส แหละ ปะ เซอ เกีย ตอน มัน ปะ มัฮ คริสตจัก เบื่อ เกียว โต แม ความสามารถ ยุฮ ปุย ปู เกือ ปะ มัฮ โร และ ลวง ให้ แค่คา ปอ ไม ยุฮ พะจาว ปะ วัง ปะ มัฮ พะจาว ละ น่าสนใจ แหละ ตอก อา คริสตจัก มัฮ ปะ ไป ละปุง เนม ยุฮ พะจาว เกือ เอา ตอน เอา มัน นี่มา เซ ละปุง พะจาว ปะ ฮอย ละเอะ เอ มา โร ตอก นัง ตัว นังสือ ยุฮ พะจาว ปะ เซอ เกีย อ่าน โร ปะ มัฮ โร ปุย กะปี เยี่ยม มา ดอก เซ คริสตจัก เฮ มัฮ โต นัก เกอ เซอ เกา เอะ ปะ มัฮ โร เปลย เอะ เกือ เอะ ปุย นาย พะจาว เฮ ยุง แก ความสามารถ แตะ ตอก อัง เอ แหละ ปะ เพิก ปุย เปลย ละ ปุย เกิน ปุย เพ เกิน เกีย เพิก เกีย ตอม ไป เมื่อ เซ มัฮ โต ประเด็น สำ เมื่อ อยู่ อา เซ งะ ไป อยู่ นัง บทเรียน ไอ ดา ปราศจาก ดา โอกาย ระพอม รัก ระพอม ใจ ปะ มัฮ ปุย นาย พะจาว ปังกาย แม ของประทาน ปังกาย แม ปะ มัฮ โร ปะ เกีย อยู่ อา โอ้ เอ แค่ ถ้า ปะ มัฮ เฟอ ตูนเปล่าแหละ คริสตจักรโปงแม มัฮ แตะ คริสตจักรสมควรแม มัฮ ตะสมควรแหละ คริสตจักร ไมจ มัฮ นักเกอ แก ระพอม ฮรัก ระพอม ไจม การโอ ปิ ถือ สุ โลก โครย ปุ แตะ นึง มัฮ เซ แหละ ตอก ตอน มัน นึม ปะมัฮ คริสตจักร เบือ เมอ ยุ มัฮ ดอก เซ ดา ปะแลน เปาโล ยะ อู ยก มา ตัวอย่าง อู แม ละ ปะมัฮ ทิโมธี อากา แตะ นึง แม่ นึง พะทัม นึง นอ แหละ <coughs> นึง คอ 9 รอ แลง พระองค์เจ้า ไอ เปลที่ แตะ เนสอัง กาสพอย เส ละ ปุง โด มัฮ ละลวง ระพอม เจือ เอะ มัฮ นึม ปะระ ไล กาย ตะ ปะปุน เก ปะ นึง เยมา เซ ตะ อา แหละ คริสตจักร มัฮ โร ครอปครัว ปะมัฮ ปุย ไน พะจาว เอจ มัฮ คริสตจักร ยุ พะจาว เยมา มา เซ เปาโล ยะ ยกตัวอย่าง ยุ ปะมัฮ พระเยซูเจ้า กะ พระองค์เจ้า ไอ เปลที่ แตะ เป็น เนสอัง ปุย ละปุ เปลที่ ละ ปุย โอ กาย ตอก ผิด ติ เจือ นะ โม เตปะดา ไอ โล ยุ ปุย ครอ ละลวง โครย เมือง ปุย ปะเต อัง ระพอม ละ นึง พะจาว เกือ อารับ โยซัก แตะ นึง เมือง มา เยมา เซ อู ระหอย ระกัน ยุ ปะมัฮ เมาะ ปะ ยุ แหละ อูน คอ 9 รอ แลง พระเยซู เยอะ มัฮ ยุ เบือ ระพอม ฮรัก ระพอม ไจม แตะ ปะมัฮ ปุย มับ งวด เกือ ตะ ปุย มับ เอา ตลอบ นึง มับ เยมา เซ ยอม สละ เลย เกิด เป็น ปุย ปะเต ดำเนินชีวิต แตะ เกา ชีวิต แตะ ตอก ปุย ปะเต จน ลักกะลอย ยุม นึง ไม ซอกแฟง ไม โก ไอ แม่ โอ้ย มา เซ มัฮ ยุ เบือ ระพอม ฮรัก แตะ ปุย เปลที่ ละ ปุย พระเยซู มัฮ เมอ ปะอัง มัฮ ละปุ พะจาว ไอ เปลที่ มัฮ ปุย โอ กาย ผิด ติ เจือ นึง พระเยซู กาย ตะ ผิด มับ เอา มา ยุม ตอก ปุย มับ นี่มา มา ดอก เซ เปาโล ยะ ยก โร ละ ปุย เกระ ปุย ยุ มัฮ ตอก ไฮ คริสตจักร ยุ พะจาว สมควร โร คริสตจักร ยุ พะจาว โปง แม กาย ระพอม ฮรัก ระพอม ไจม นี่มา เซ ยะ ระปุ แม เปโอ คริสตจักร ยุ เอะ คริสตจักร ยอง เอะ แหละ ตอก เมอ ณ เวลา ปะเลีย ระพอม ฮรัก ระพอม ไจม ปิ ปุ แตะ นึง กันโอ ปิ ถือ สุ โลก โครย ปุ แตะ ตอก เมอ ไน คริสตจักร เอะ มา เซ ระปุ แม เป คริสตจักร เป มัฮ โร ดอก เซ คริสตจักร นัก เอา ปะ คริสตจักร ตอก อ่าน เมื่อ โรง นั่นแหละ มัฮ เต้า นัก เกอ เปล ปี ความสามารถ ความเก่งกาจ นึง ด้าน ออ ด้าน เอ แหละ จน ดา กาย เอ มัฮ ตะ ปฏิเสธ เอิน ดา กาย เอ ปะโอ ไม่ เป็น ตัวชู เฮา ละกา เพื่อ ไม่ เฮา ละกา นึง มัฮ ระพอม ฮรัก ระพอม ไจม เพื่อ กาย ตอก โร ยุ ปะมัฮ พระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้า ยะ เอจ ยอม ยุม นึง ไม ซอกแฟง กา ฮรัก ตะ ปุย เอะ กัน เสริมสร้าง เอะ ปุ แตะ เอ ไม่ โร กาย ระพอม ฮรัก ระพอม ไจม ปุ แตะ ตาม โอ กาย ให้ เมื่อ ภาษา เกิด กาย นึง เล่น มา ขอ พบบท เป้า เฮา ละกา ตา ลูก เอ ปอน พร คอ เมื่อภาษา ปฏิ สกาย งอน ปะละ เปิด ระพอม เจือ แตะ เกิดการในช่วงเวลาเสเมื่ออยู่ละเป่าระพอมเจือสนึงปะเป อยู่ปุ้ยแต่ไหลอยู่ตามละปุงเพิงตอพิงกอพิมเบละปุงเพิงปุ้ยตอเสมาปะหอยนำกันและโกงกันและเอียงแต่บแหลกใน คุณสมบัติอยู่ประมาโรโมเปบทอยู่กันละพระเจ้า ไม่เต้ามาปุยและโกและเอียงและโกและเอียงบวกไม่พูดไม่หลักหลอนมา ปุยอันดากาอยู่กันไม่ปรารถนางกดไอ้แต่กายจางกายลาแต่หนึ่ง อีมาโรตอกปุยโมให้ อันตรายอยู่ เนี่ยมาเสคิดจากอยู่พระเจ้า ดาโอกายระพอมรักระพอมใจเนิ่มปูด การสจุปิ้งไรหาละปุงหนึ่ง ตอกอาปมาพระธรรมตนให้สกายปะละเป่าระพอมเชื่อแต่ ไงมองแต่ละปุงเพิกตอมปุยโดยเฉพาะในยุคในเวลาปะเลียเลย เอาน้ำเรืออะไรละปุงเพิกตอมปะเพิกปะตอมปุยปะกายตัว YouTube ต้องอันเปิดบันไปอยู่อ่ะไอเชื่อเยอะละลายเศร้าปะอยู่ปะตื่นเสือเล่นไม่ไปลองเกียงตัวที่เล่นเป็นกรึมกรึมอยู่ปะละปุงเพิกตอมปะเฮาแน่และลวงติเปิดสร้างอาปะมารุแฮชแท็กละแหละเตดำมาละลวงตีสเอาอันในมุมโบมโบพูด หนึ่งอาจจะหักอยู่เหี่ยแฮชแท็กเป็นละปุงแซมเกี่ยวกับละปุงละเวอตามเกาละปุงละเวอ อินเทอร์เน็ตเธอยุ่งเต้าอิมาเสียเกาละปุงแซมละ ประมาณละลวงตีประมาณภาษาแฮชแท็กนึง เธอหักรึมประมาณโรเอ็มซินอิมาเสียจะอยู่มัน ละปุงเพิกตอมอำนึมอำโอนึมตามประธรรมมาเสียละปะอาง มอยพันเนี่ยใน เทลอาควบไอพันเถเกาประธรรมยกประธรรมเป็นตอนเป็นตอนแต่โดยความรู้สึกส่วนตัวอย่าตอก ได้โคเกาความรู้สึกอยู่แต่ได้โคเกาปุยุปุยุงแต่มาเตื้องนำปุยแผกหาละปุงเนมยุงยุงแต่เรา เทลอาโกอย่า ให้มาความตั้งใจอยู่โกแหลงคุดเกิดเธอปุยแผกหา เยื่อที่ปุยนำที่มาเสกเกาประมาโรพระธรรมเป็นการเป็นตอน พระธรรมอาตองมือมาอาตามเสตื่นสกายนัก ตื่นสกายนักโอมวนมองตื่นสกายก็สะอัง อังตามปะอาปมาพระธรรม มาเสสบายใจเงยแหละได้ยึดปมาพระธรรมเป็นประอะไร โอ้มาดอกเสียแหละคิดจากอยู่พระเจ้าต่ออัน เกียงให้ มาทางเกียงให้แหละเปลี่ยเฮานำเรืออะไรแหละปุงเพิกตอมปนหนึ่งเปิดกำลังเกิดแก่ดาโอเฮนหนึ่งดาคิดจากอยู่พระเจ้าดาสมาชิกดาเอปมารุคิดจากครอบครัวอยู่เป็นพระเจ้าโอรักโอนใจมันหนึ่งปูด เตอแก่ปะละเประพอมเจือแต่ เกิดแก่ในช่วงเวลาอยู่ ปอโลแหละปุยโมเสยขาดปุยโอเหนียวเองแม่พูดขาดพูดโอสมปอนอย่าได้ละโมปเจือมาไอยุ่งละปุงหนึ่งพระเจ้าอยู่ไอ้เฟิร์สปุยโมเสละสมปอนปุยดาไอยันดีมาพระเจ้าหนึ่งโอ้โห ความหมายประกำลังอูปมาปอโลละทิโมธี แกงอนประเภกปุยโอสมโอปอนไอ้ นี่มาเสมาโรบอดละเอโร รูปอูปมาปอโลละหลักการประเกือปมาปอโลละทิโมธีอัง พอเป่าโอ้ยมอไปอยู่พระเจ้าโคลนเจือมาตื้อปะไม่ เต้าปุยมิงมาโอไม่ติเจือนำ ปุยไม่เอสมปอนบายันดีได้หนึ่งพระเจ้าหนึ่งโอ้ยโคลนเจือ สรุปง่ายๆแล้วพระอุปมาเปาโลโอ้ยโคลนเจือเอเกียสมเกียปอนนะอาตอเอ็นดาปุยไอยันดีแม่พระเจ้า พะทัม ตอน เฮี งอด ไน ละ โอ เปาโล กำลัง เกือ โร ลักกัน เกือ โร ลักเกน กาย งอน ปะขัด ปุย ขัด ลำนอน ปุย ตา ตำ ส้ม ปอน ลัง โอย โม เฮ ตำ ไอ ลัง โอย โม เฮ ส้ม โอย ตอก เฮ โม เป ยะ มา ปะโต มา ปะโต ปุย ไน พะจาว ดา โต เกิด กาย โอย โม เซ เปาโล สรุป ไป โครน เจือ ว่า เมาะ ปะ อยู่ พะจาว โครน เจือ มา ตื้อ ปะ ไม่ ปุย ไม่ ตะ ไม่ โอ มา ปะ ไม่ ติ เจือ นำ ดา ใน ไอ้ บะ วอน ดา ใน ไอ้ ญาดี พะจาว นึง ส้ม ปอน เดอ ฮอ นึง ยุ เดอ ฮอ คือ ตก พะละ แหละ เย มา เซ ลักกัน ดา เอ เกา ปะ มา พะทัม เฮี ดื้อๆ แหละ เตือง โอ แต่ แลน แม่ ปะ มา บริบท เอา เอ ไอมา ใน บริบท เอา ปะ มา ทิโมธี นึง เวียง เอเฟโซ คือ สตางค์ หำ บริบท เอา เอ เอ็น ดา เอ ส ส้ม ปอน ดา เอ ส ยู น โครน เจือ อำ แปน แปน นำ ดา ไอ ตาม พะทัม เฮี เอ ปัง ไม่ โรง ออด ปะ มา โร ความรู้สึก อยู่ ปี ไฮ แม่ แต่ ปี ไฮ สะ คิด มา เอ ตอก เมอ เราไปศึกษา พะทัม ละ อาโครินทยุ ปะแหละ ไป โครน เจือ เมาะ ปะ อยู่ อา เก อยู่ เยอะ เส ปะ ปัง โอ มา ปะ อยู่ ยะ เส ปะ ส้ม ปะ ปอน อยู่ ปะ อยู่ เส สะ เกือ ปุย เจริญ เบื่อ มา เส ลักกัน ปะ เกือ ปะ มา เปาโล ละ ปุย ส้ม ปอน ปะ แปน ดา มา ปะ สะ เกือ ปะ เจริญ เกือ ปะ ระ ปอน เบื่อ ดา มา ปะ สะ ลาย จุ ปะ ฮอ ส้ม ปะ ละ เมอ แหละ ปัว เซ แม่ ปี ไฮ คิด ตอก เมอ แม่ ปะ กำลัง อู แก คอ ติ คอ แหละ ปะ บท เกือ อา มา เปะ แลน ติ แม่ ปู แดน ปะ มา พะทัม ตอน เฮี แหละ <coughs> ละ กะ ลอย ละปุง พะจาว แม่ ระซอม แบวอน มา ปะ เกือ เอ้ย เซ แปน ปะ ปุก ระพอม พะจาว เบื่อ มา ละปุง พะจาว แม่ ระซอม แบวอน ปุย ปะ เกือ เอ้ย เซ แปน ปะ ปุก ระพอม ใน บริบท เฮี ปู หอย ละกัน ส้ม ปอน ไต บะแล แต่ งอน ปะ ขัด ปุย โอ ส้ม ปอน เอ้ย เปาโล สรุป ลง อะ มา ละปุง พะจาว แม่ ระซอม แบวอน ปุย ปะ เกือ เอ้ย โม เซ แปน ปะ ปุก เข้าใจ ส่วนตัว แหละ ที่ มา เซ พะทัม ตอน เฮี เอ สะ เกีย เกา นะ โครน เจือ แปน เตอ ไม่ เอ เกา สติปัญญา อา เจือ เยอะ พะจาว เกือ สติปัญญา ละปุย สติปัญญา ปะ เกือ พะจาว ละ เอ ระ ลำเลือ ลาย โอ สำคัญ ลำเลือ มา ปะ มา เอก งอด นาย พะจาว เกือ สติปัญญา ละ เอ ละ สะ คิด ละ สะ งอด แต่ ดอก เรา ลวง ให้ อปฏิเสธ แต่ ละปุง พะจาว ละปุง เนิม อยู่ พะจาว มา ระซอม แบวอน เกีย เกือ เนิม เอ แปน ปี ปุก ระพอม ปฏิเสธ แต่ คอ เซ ปฏิเสธ แต่ เอ โม ให้ ละปุง พะจาว กัน แบวอน เอ ได้ เอ สะ เกา อัน เตือง โอ้ย ยวง ตัวละอย่าง ตอก ปะ ยุ ปะ ส้ม ปุย <coughs> ดาเอเซเอแบบวนละพระเจ้าระไซ ดาไม่หอม พระเจ้าเยอะอำแก้อำนาจอาศัยเมื่อเสกายน้ำแหละกายน้ำอำนาจละสกุลใส่ไว้ก็เจียว ดาวเปสมปอน ดาวเปเกา ดาวเปยุ ปีให้เนี่ยสกิดงอนต่อมือ ยี่มาเส แต่เบลประมาโรครอบครัว <coughs> เหนือปีในพระเจ้า มาครอบครัวประแกระพอมรักระพอมใจพูดเนี่ย ยี่มาเสียปุแมวเปโอ ยิบโยกไปประมาณ ประทำที่ค่อยนุ่ง ตื่นโอโรสเกีย เกาคริเจือระปุแมวเปแหละยี่มาเสีย นอกกระสะ สมควรหรอ <coughs> ในเวลาหรอถูกไหมหนึ่ง <coughs> สมควรในเวลาแหละยี่มาเสียปัวพระเจ้า เริ่มเอเกือเราประมาโรครอบครัวเหยื่อปีในพระเจ้าแหละเกิดแก่ ในตัวเหยื่อเอในคริสตจักรแต่เมื่อแรกเอสะเมื่อเขาเมื่อ ยมเริ่มโรงเอเนาะคริสตจักรอยู่พระเจ้าแหละครอบครัวประมาปีในพระเจ้า มานักกับปลายปีเราพำรัก เราพำใจปูด้วย การโอทือสุรกุยปูด ดาคริสตจักร เกิดแก่ต่อใครเนาะไอเชื่อเยอะคริสตจักรเอาเอครอบครัวเอาเอจะเป็นครอบครัวพระโลกพระเจ้ารับยศศักดิ์แต่หนึ่ง อูประมาเปาโลคอติหนึ่งบทเป่าคอติวละขอพร ที่มาประเกิดละเอเฟโซ เวียงเอเฟโซประเกิดกายละเอประตุจุปิงไรหาละปุงเนมเดือนเจือ ประเพิกปุยและละเสนำแต่เกิดพิสงไงละปุงเนมต้นเดือคระแหละประเกิดแกงต้องมาดอกเซ ได้เอกายเราพร้อมรักรับยอมแต่พูด เรื่องพูดหนึ่ง มาโรประปกป้องประมาโรจากพระเจ้าปกป้องครอบครัวโยมเป้ ยิดิแม่สละอำเปเวลาแต่ละแหละปัวสมามเปและเป็นตอนถึงเสือ มองประเสียงมองเทมาโรแต่มาปกติแหละแต่มาเมื่อสาวงอมงอบต่อให้ก็แก้ปัญหาเกี่ยวมาลงกันมาขอมาเสียอย่างดีมาพระเจ้าและยิมาเปเปิดเกิดความ เจ้าพระเจ้าพูดแดนละไปแหละเกือบว่าคุณอยู่ต่ำประมองประเนิ่มหนึ่งพระธรรมและปรุงเนื้อมีพระเจ้าแม่นำมาเปและหนึ่งการอยู่ประกันตลอดสิ่งน้อยก็รับการปกป้องรับการเล่นเกณฑ์พระเจ้าพระเจ้าพิมุนโอในนกกระสาอย่างดีไหม